ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง นำพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านเจนุชครับมื้อนี้นำพาทุกท่านมาอยู่บ้านเจนุชพี่น้อง หลังจากตัวเลขของเพิ่นหมู่บ้าน 09 เข้าเต็มๆงวดนี้แอดเองก็เลยได้มา ตามตองวัดน้ำข้าเจ้าครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลังจากงวดที่ผ่านมา แอดเองบ่มีโอกาสได้มาเฮ็ดครับพี่น้องเนื่องจากติดภารกิจ หลายๆมื้อนะพี่น้องมาบ่ตรงกันจักมื้อ มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มานำพาทุกท่านบ้านเจนุชครับพี่น้อง ตัวเลขและแนวทางของเจนุชงวดประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 สีออกมารูปแบบใดครับพี่น้องนำพาทุกท่านเข้าไปเบิ่งนำกันครับก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนำกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำติ๊งๆไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับพี่น้อง เจนุชประสิมีแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อน้อยๆต่ำกว่า18 ปีกันต้องมีผู้ใหญ่ชี้แนะ ไปนำพาทุกท่านเข้าไป เบิ่ง เจนุชประสิเว้าสิจานจังไหนเนาะพี่น้องเนาะเชิญครับ
แล้วสู้ตัวเลขงวดที่แล้วให้เบิ่งอีกเที่ยนะคะเจนุช
ก็เสือ
เอามันกลับหัวเจ้า
เอากลับหัว
หัวกลับหัวพี่น้อง
ก็ได้ เพิ่นปล่อยมา 90
จับดีๆนะครับ <laughs> มองไม่เห็น
จับดีๆยังเที่ยงๆยาย
เลขออกอีหยังก่ออาจารย์แหละ09 เนาะ
09
อืม
เลขล่างออก09 เจนุชให้มา90
ของเพิ่นมาเก้าหนดครับ ไป90
เลขไม่เยอะนะครับ
เรียบบ่หลายตัวพี่น้อง
สี่คู่
งวดเมื่อกี้
งวด
อาจารย์แหล่บ่มีโอกาสนะมาเห็นนะพระเจ้าพี่น้องข้าจะติดภารกิจติดภาระอยู่หั่น
งวดเมื่อกี้
ครับ
โอ้เพิ่นแม่นแล้วเพิ่นรับอันรถเหมาเนาะ
หลักฐานมีหลักฐานมี
เหมารถเนาะเขาเหมารถกับเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
ครับผม เจนุชมีหลักฐาน
วันนี้ มาแต่ตองวดเลยพี่น้อง
ครับผม
อ่า
อืมค่ะเอา
มาฟังผีหลอกยายนุชอีกบ่ครับพี่น้อง
<laughs> เป็นจังไดผีเศร้ามาหลอกหรอบ่
ฮะ
ผีเศร้ามาหลอกหรอบ่
เอาลงก่อนได้ครับ
โอ้ยเงียบแล้วเงียบแล้ว
ตะกี้ว่าอันผีปอบเลยบ่มา
แม่นตะกี้พี่บอกมาดูดู
เว้ยมาสร้างเว้าเป็นตาย้านแต่
เออ
โอ้ลังเทีย
ผีปอบ
อีหลีลังเทียมาเคาะประตู
คนนี้ผีกันนี้
เออ อีหลีเลยเนาะ
เอออันเคาะประตูจังไดก่อผีปอบมาเคาะประตู
โอ้ ยเคาะตึมตึมตึมอยู่หน้าต่างนี่
บ่
เอาฝันหรือบ่ฝัน
เขย่าเลย กำลังเคลิ้มๆลับๆน่ะ หูเมื่ออยู่เขย่าเขย่าเขย่าสามเที่ย
นั่นแมวก็เห็นว่าซั่นแมวสวงแล้ว
แมนแม่ว่าแมนแล้วอ่ะ
แม่นว่าซั่น เอตีว่า
วันนี้ล่าสุดก็มานอนกลนด้วยกันเว้ย นอนข้างกันแหม
<laughs> มานอนข้างกัน
เออ
เว้าเป็นตาย้านแท้
มานอนกลนกอกๆอยู่เว้ย
เดี๋ยวนี้มิดซีรีบ่มาหาล่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้บายบายไปแล้ว
ผีนี่บอกมานอนใกล้
เออ
เดี๋ยวนี้เจนุชเข้าห้องพระดูพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งอันโซ่แน่ของดีน่ะเออโอ้จกมาเบิ่งแน่จังว่าผีบ่มาใกล้
นี่นะ
ตะกี้บ่เคยพกรูปประคำนะแค่ได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่หลุด
มีของดี
ออกจากก้อ
ผีมานอนนำดูหลายผู้บ่าวมานอนนำกับใครแน่เนาะ
เอ้ยผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าเนาะมาโดดนอนนำ
ผีผู้เฒ่า
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เออนอนโกนโกโกก็หันหน้าหาเฮาต่างหากเสียงโกนมาใกล้กูแท้ว่ะ
โอ้ อันโซ่ของดีแน่เจนนยกขึ้นจักบาทแน่ ตั้งแต่ได้ของอันนี้ผีหนีเลยบ่
เหรียญนี่หยังอ่ะเจนุช
ว้ายองค์จักรพรรดิล่ะนี่
เรียน โอ
โอ้
ข้องดีตัวนี้
เจ้า
สาธุเด้อค่ะ
ข่อยมีขุนแผนอยู่หั่นข่อยว่าสิคล้องอยู่
ตะกี้บ่คล่องเลยพี่น้อง
แม่
พักหลังๆนี่แปลกบ่รู้จักข้อจักเถี่ย
แปลก
ผีหลอกมาหลอกดูหลายจนย้านเนาะ
เอออีหลี มาดูเด้ดูอีหลี
เออบัดทีนี้เจ้าฝันว่าจั่งใดก่อ
ฮะ
ข่อย
คือว่าฝันตองวดอ่ะ
คือว่าฝันต่องวดซั้นเดะ
เมื่อคืนนี่ฝันไปเที่ยวงาน ไปเที่ยวงานวัดงานบุญนี่ล่ะงานประจำปีล่ะไปหลายคน
จ้ะ อืม
ไปหลายคนเราก็พากันไปพากันย่างไปเนาะพากันย่างไปประมาณ10คนนั่นล่ะไปนำกัน
จ้า
ย่างไปเป็นที่เขาไปเอียก็หืออันไปปาน
โอ้มันมีป่า
ปลาลูกโป่งปลาเป้า
บ่อปานสาวน้อยตก
โอ้สาวน้อยตกน้ำโอ้
เออไปป่า
โอ้เจ้ายังเที่ยวสมัยเก่าอยู่เนาะ
แม่น วันนี้ จั่งใดดอกหมู่แล้ว เจ้าของบ่มีเงินดอกเจ้าของบ่มีเงินไปนำเขาดอก
อืม อืม
แต่ว่าไปนำหมู่ซื่อไป เลยว่าไปว่าอั่นหมู่แล้วว่าอั่นโอ้ปะเราปาลูกโป่งเถอะเว้ยเราปานี่เถอะเว้ยว่าซั้น
อา
อืมแต่ไปปลาลูกโป่ง
เราปาก็เล่นเถอะเว้ยว่าซั้นว่า ก็เลยว่าไผก็มีทุกคนหลายคนไอ้โบก็อยู่นำกลางคืน
อืม
อืมได้เบิดติได้ปลาเบิด
ไอ้โบ เออ ไอ้เปิดป่าซุคนไอ้โบก็มีเงินไผก็มีเงินโอ้เราคือบ่มีเงินติหือว่าซั้นเขาว่าน่ะ
อืม อืม
อืมในความฝันนั่น
เงินคือบ่ในความฝันคือบ่มีเงินจักบาทแท้ว่าจั่งซี้ในความฝันเที่ยวงานของเขาจั่งใดล่ะจกจับคำกระเป๋าเบิ่ง
เออ
คำกระเป๋าเบิ่งแล้วฮ้ยเบิ่งกันน่ามันมีบ่กระเป๋าเงินว่ามีกระเป๋าบ่มีเงินบ่น้อซั้นจกเบิ่งแล้วว่าเห็นแบงก์ซาวสองใบ
อืมเห็นเบิ่งซ้ายโอ้แบ่งซ้ายพะนะ
แบงก์ซาวสองใบ แบงก์ซาวแบงก์
เจ้า
ข่อยจักเป็นอิหยังพี่น้องข่อยละเว้าผิดเว้าถูกแบ่งซาวสองใบ
ซาวสองใบ แม่น
แบ่งเจ้าสองใบ
แบงก์ซาวสองใบกะว่าสิเอาไปแต่ปานนั่นล่ะ
ปลาเป้าปลาสาวน้อยตกน้ำ
แม่น เออหลายคนไป้ 10คนพู้นเนาะเลยว่าโอ๊ยว่า
โอ
ก็เลยว่าโอ๊ยระว่าจั่งซี้คือ ว่าอั่นเลยถามหมู่โอ๊ยมีเงินแค่นี้เด้อเลยว่าจั่งซี้เขาบ่มีเงินหลายดอกมีเงิน40บาทเลยว่าจั่งซี้หมู่ตู้อยากเล่นก็เล่นไปโลดเลยว่าจั่งซี้เราบ่มีเงินเราบ่นั่นเพราะว่าคนอื่นเขามีเงินหลายแหมเจ้าของบ่มีเงินแหมในความฝันแหม
อืม อืม จ้า
อืม
มี40บาทหนึ่งก็เลย
อืม
จักบาท
40บาท
40แบ่งเจ้าสองใบ
แม่น
โอ
เอ้า
้
2040
กับ2040ตัวเจนุช
นั่นล่ะ
แม่นบ่เจ้าตีว่าโตใดสำหรับโตเจ้า
โตเราบ่
เออ
มันก็ว่า40
40
40
เอา
40กับ20นี่ล่ะเราแต่มันทำ
งวดเมื่อกี้ออก 42พี่น้อง
สิบ่มาศูนย์อีกบ่
ยังว่า
งวดนี้มาทั้งศูนย์ทั้ง
มาดูมาแต่ศูนย์
240ล่ะถ้าเราตี
240เจ้าคือบ่ตีแต่บางหัน
เต็มเต็มเลยเรียบร้อยทั้งบนทั้งล่าง
เอาอีหลีถ้าตีก็ตี240ไปเลย
บ่แน่เดิ40 งวดนี้คนซื้อหลายเนาะงวดว่างหัน
240
แม่น
หาเทียมมางวดนี้แต่เจตู่ก็ยังว่า4สิมาอีกอยู่เดิ
น่ะว่ามันฝันเสยแหม
แต่จักสิ 4 4บนหรือ4 ล่าง
โอ้ระวังนี่ จั่งใด
คิดว่าสิมาล่างพุ่นละหลายกว่า
คืออยู่ดอกมักนำอยู่
เพราะว่าบนเพิ่นมาแล้ว
นี่คือต่องวดไว้ก่อน
จ้ะ
ต่องวด
จังค่อยย้ำกันใหม่เนาะเจนุชเพราะว่า
มันค่อยย้ำกันใหม่
มันก็เลขออกเมื่อวานเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราฝันนี่แหล้ว
แล้วฝันเมื่อคืนนี่แล้ว
ฝันตองว่าส่วนมากจะแม่น
แม่นย้านจื่อความฝันบ่ได้ต้องให้ฟ้าวเว้าให้เพิ่นฟังซะก่อน
อืม อืม
เฮาจั่งสิมีหลักฐาน
แม่น
เออเวลาหาเที่ยฝันย้ำได้โตเก่าเนาะ
จ้ะ
จ้า
คืออั่นมาศูนย์คือเก่าล่ะเจนุชเราฝัน
เจนุชเนาะ
40
แบ่งเศร้าจักใบบ่ค่ะ
สองใบ
สองใบ
240
40
240
อืม
240
บ่แน่เด้เลขออกวันจันทร์อีกคือเก่า
บัดผู้อื่นมีจักบาทผู้อื่นมีจักบาทหูบ่
ผู้อื่นเขามีหลายน่ะเขามี แบงค์500แบงค์พันพู้นแหมเจ้าของ
อืม
อ๋อ
มีอยู่40บาทแหม
เมื่อวานนี่เลข
เจ้าของมี40บาท
ออกวันจันทร์เนาะ
เออ
ก็บ่แน่เด้
งวดหน้าก็ออกวันจันทร์อีกเด้
วันจันทร์คือเก่า
ก็บ่แน่อาจสิเป็นกับข้าวรายวันก็ได้
เออ
อืม
ฮานอย
พิจารณาดู
ลาว
อืม
ค่ะ
ลาวเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่
อืมรายวันราย
ก็เลยโอ้
พิจารณาลองเบิ่ง
เดือนเพราะว่ามันยังใหม่ๆอยู่เจนุช
จ้ะ
กำลังฝันต่องวด
โอ้
เจนุชฝันแม่น
อืม
ถ้ามาหาเจนุชตั้งแต่เช้าพี่น้อง ได้เลยมื้อนี้
ได้
เนาะ
แม่น
มาดิ40นี่เพราะ
แม่นครับ
โทษเลย
ว่าออกไปสดๆร้อนๆนั่น
แม่น
อุ้ยเสียดายเนาะฮานอย
มื้อเช้าเพิ่นบ่ว่าเนาะ เพิ่นบ่ปากแล้วเพิ่นฝันเนาะ
มื้อเช้าเฮามาติดภารกิจ
ไป
เอาเจนุชถือนะเจ้าถือ
อ้อมเมืองหนองคายอยู่มื้อเช้านี่เฮาบ่อยู่เด้
ให้เจนุชถือจักบาทแน่ จ้าเอา
ค่ะต่องวดไว้ก่อนท่านผู้ชมชอบก็จังตามบ่มักก็ผ่านเจนุชยังฝันเกี่ยวเลขศูนย์อีกพี่น้องก็บ่แน่เนาะ
หันมาทางพี่เจ้าหน่อยนะครับ
ศูนย์อาจสิมาอีกก็ได้
หันมาพี่อีกครับ อีกครับอีกครับอ้าวเดี๋ยว
เอาหันให้เพิ่นก่อนก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวเดี๋ยว
<laughs>
เอาพี่น้อง FC ก็พิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางของเจนุชคนฝันแม่น ฝันดีคักหลายซื้อเลขถือคักหลายจนได้ย่างออกจากตลาดมาฝันเอาเงินพี่น้อง
บางหันเพิ่นก็ว่าอัน630 930ตัวอัน6กับ 9ตัวเดียวกัน
เออ เฮาก็มาตัดเนาะ
แต่ว่าในช่องเบิกทราบเพิ่นให้90เลย
พี่น้อง FC กับพิจารณาเอาเด้อจ้ะเด้อตัวเลขของเรา3ตัวก็คือ 240เราตัดให้ก็คือ40
อยู่นั่นแหละนี่ไงนี่ไง โทษเด้อเจนุชอันนี้งวด
ครับ
20 เนาะค่ะเนาะ
ก่อนเอาเสียงไว้ทางในอันนี้งวดก่อนค่ะ
อันนี้งวดก่อน
โอ้เรามี
จับใส่กันสองใบเอออันนี้งวดก่อน
เรา อันอีหยังก็เพิ่นเอิ้น อันสถิติอีหยังก็
สถิติสถิติ
สถิติ
สถิติ
เก่า
สถิติเก่า
เก่าเออ
เออ
90เลยพี่น้อง
เอาบางท่านเพิ่นถามหาสถิติเก่าตัวคือบ่สู้ในสถิติเก่าเพิ่นว่า
นี่แหละ นี่เฮาโทร
แม่นแม่นครับ
เจนุชก็เลยสู้
โอ้โซ่ จ้ะ
กลับไปดูในคลิปเก่าได้ครับถ้าไม่เชื่อเนาะ
เพิ่นก็ต้องโซ่อันเก่านำ
มีหลักฐานเนาะจ้ะพี่น้อง FC จ้ะ
อ้าวบาดนี้ ไปอ้อมโคกมาได้ความฝันเจนุชพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
คนสัมผัสได้กับเกี่ยวกับ
วินสิ่งลี้ลับ
วิญญาณสิ่งลี้ลับ ผีมาดึงผ้ากระตูผีมานอนนำโกนใส่พร้อม พี่น้อง FC กันเป็นหมู่เจ้าสิลุกแลนบ่เอาคันแม่นเจตูนี่คันลุกได้ก็สิแลนแม่นหัวซักหัวขวมพู้นแหล้ว แต่ว่าเจนุชเล่านอนสู่เลยพี่น้องเรานอนสู่กับผีเราบ่กล้าลุก
เราบ่กล้าลุกเราย่านคัก
ลูกบ่ได้
เจ้าย่านคักบ่เจนุช
เจ้าย้านคักบ่เจเอาลงก็ได้พี่น้องเพิ่นเห็นแล้ว
ฮะ ก็ ย้านอยู่แต่ว่าก็อยากทั้งอยากรู้อะนะ
มันแม่นหยังวะเต
ทั้งย้านทั้งเอ้อมันแม่นอิหยังประมาณนี้น่ะ ที่อยู่หน้าต่างนั่น
แต่ว่า
เบิ่งอยู่เดะ
อืม
แนมเบิ่งจั่งซี้กึกกักกึกกึกกักเลย
เฮ็ด เพิ่นเขย่าหน้าต่าง
เอ้อเขย่าหน้าต่าง
เจตูก็มาเจอเที่ยหนึงบ่แม่นบ่ <laughs> นอนบ้านเจนุช
เจออยู่ แต่ว่าหั้งบ่ได้ย้าน
อันนี้เขย่าหน้าต่างสามเที่ยเด้อเขย่า
เขย่าหน้าต่างนี่
อื้อ เราก็มองจั่งซี้เราก็นอนมองเราก็มองจั่งซี้เอ้า
โอปอจังเจอดุ
บ่ปลอมบ่ปลอม
แต่ว่าก็ มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าอยู่นี่มันวังปู่วังย่าพี่น้อง
ใช่ แม่น
จ้ะ ก็มีอิหยังก็สิบ่มาได้มาใกล้มากายปานใดดอกก็สิปู่กับย่าเพิ่นลองใจนั่นล่ะเนาะ
แม่น
จั่งใดก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเจนุชคนฝันแม่นแม่ค้าเก่าตลาดเมืองทอง
แต่ว่าคันว่าย้านก็คือธรรมดานะอยากเห็นน่ะอยากรู้ว่าอิหยังประมาณนี้นะความคิดน่ะ
อยากรู้จักอยาก
ธรรมดา
อืม
เห็น
มันเป็นธรรมดาไปเลยนะ
จนลุกบ่ขึ้นเลยล่ะว่าติจะแล่นบ่เป็นเลยขาแข็งหมด้ว่ะ
โอ มื้อแรกแฮ่งอำตั่ว
บ่
เออมามื้อแรกอำใส่อำพู้นน่ะ
อำว่าจั่งใด
อำแบบให้เราตีงคิงบ่ได้เว้าบ่ได้เราก็ว่าพุทโธพุทโธพุทโธสามเที่ยแค่นั้นออกเลยแหม
นอนทับเลยติ
นอนทับเราตอนแรกอะทับเลยเดะ
อืม
มาที่สองมาเขย่า มาที่สามมาโกนใส่โอ้ สามเที่ย
โอ้ยนอนอยู่ในเรือนเจ้าของ
เพิ่นย้านเจนุชเหงาติเจนุชเพิ่นโสดเนาะ
เจนุช ถึกจนชินเนาะ
นอนผู้เดียวเนาะเพิ่นก็อยากมานอนเป็นหมู่
สงสัย <laughs> ฮะถูกจนชินว่ะ
ถึกจนชินเนาะ
ตั่วเนาะ จนเป็นเสี่ยวกันนั่นล่ะ
ครับผม
เอา
ฮะ
ค่ะ
บัด
จน
ขอบคุณหลายๆค่
ทีนี้ก็ขอบคุณเจนุชมากๆค่
ค่ะ
คร
ะ
ะ
คร
สาธุ
ับสวัสดีครับ
ับ
สาธุ
จนเป็นเรื่องธรรมดาไป <laughs> เจอดู๋โพด
ก็ได้เรื่องผีตื่นเต้น
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่ก็เป็นแนวทางจากเจนุชครับพี่น้องฝากพี่น้องตอนพี่น้อง FC ตองวดครับพี่น้อง จะ พิจารณา จักรยานจักหน่อยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เขาก็ตองวดเขาก็มือว่านนี่ครับพี่น้องมือขึ้นนี่ก็ฝันหวานมาแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับพิจารณาเป็นแนวทางครับฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่16พฤษภาคม2565ครับ โชคมันหมาลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับประจำงวดวันที่16พฤษภาคม2565มีโชคมีชัย ลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อกดติดตามไว้นำพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ